สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันให้ดีมากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับเรื่องนิวเคลียสกันอีกครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหากันมากขึ้น ผมขอกล่าวถึงความสำคัญของบทเรียนในตอนนี้กันก่อนครับธาตุกัมมันตรังสีเป็นธาตุที่ไม่เสถียรครับ สลายตัวให้รังสีต่างๆ เช่น รังสีแอลฟา รังสีบีตา และรังสีแกมมา เป็นต้น การสลายตัวของนิวเคลียสกัมมันตรังสี เป็นแบบสุ่ม ตามกฎเกณฑ์ทางสถิติอย่างหนึ่ง ตามทฤษฎีทางสถิติ เหตุการณ์แบบสุ่มที่แท้จริงทั้งหมดที่เกิดขึ้นในอัตราอย่างช้าๆ จะอธิบายได้ด้วยการแจกแจงแบบปัวซง P ของ n เท่ากับ e ยกกำลัง วงเล็บเปิด ลบ n bar วงเล็บปิด คูณด้วย วงเล็บเปิด n bar ยกกำลัง n หารด้วย n factorial เมื่อ p ของ n เป็นความน่าจะเป็นของจำนวน n ที่จะเกิดขึ้น และ n bar เป็นจำนวนเฉลี่ยของทั้งหมด e เป็นฐานของลอการิทึมธรรมชาติของเนเปีย มีค่าเท่ากับ สองจุดเจ็ดหนึ่งแปดสองแปด โดยประมาณ และ n เครื่องหมายตกใจ เป็น n factorial ครับ เป็นอย่างไรครับ พอจะเดากันได้บ้างหรือยังว่า มันคือเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร เอาเป็นว่า พูดต่ออีกสักหน่อยแล้วกันนะครับ ในรูปแบบของเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งๆ จะระบุได้โดยการวัดจำนวนครั้งของการสลายตัวของรังสีชนิดหนึ่งๆ ที่วัดไว้ได้ด้วยเครื่องมือวัด เช่น หัววัดไกเกอร์ ถ้าเราทำการวัดรังสีนั้น ครั้งละ หก วินาที เป็นจำนวน หนึ่งร้อย ครั้ง เราจะได้ร้อยเหตุการณ์ที่เป็นอิสระต่อกัน แต่เนื่องจากไม่อาจหาหัววัดรังสีได้โดยง่าย เราจึงจำลองเรื่องราวต่างๆ ด้วยการใช้เครื่องคิดเลขกันนะครับ เอาเป็นว่าเฉลยเลยแล้วกันครับ ในบทเรียนนี้ เราจะศึกษาเกี่ยวกับสถิติของการสลายตัวของนิวเคลียสกัมมันตรังสีนั่นเองครับ
ถูกต้องแล้วครับมิสเตอร์กราฟีน เรื่องราวที่เราจะเรียนกันในวันนี้คือเรื่องสถิติของการสลายตัวของนิวเคลียสกัมมันตรังสีนั่นเองครับ ก่อนอื่นเรามาดูวัตถุประสงค์ของบทเรียนตอนนี้กันก่อนครับ หนึ่ง เพื่อให้ผู้เรียนเข้าใจเกี่ยวกับเหตุการณ์แบบสุ่มที่แท้จริงที่เกิดขึ้นอย่างช้าๆ สอง เพื่อให้ผู้เรียนเข้าใจว่าการสลายตัวของนิวเคลียสกัมมันตรังสีเป็นเหตุการณ์แบบสุ่มอย่างหนึ่ง สาม เพื่อให้ผู้เรียนเข้าใจว่าการสลายตัวของนิวเคลียสกัมมันตรังสีจะอธิบายได้ด้วยการแจกแจงแบบปัวซง สี่ เพื่อให้ผู้เรียนเข้าใจเกี่ยวกับสถิติของการสลายตัวของนิวเคลียสกัมมันตรังสี เอาละครับนักเรียน เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นด้วยความหมายของคำว่าเหตุการณ์แบบสุ่มที่แท้จริงกันนะครับ เหตุการณ์แบบสุ่มที่แท้จริงคืออะไร ลองมาพิจารณาการที่นิวเคลียสของธาตุกัมมันตรังสีชนิดหนึ่ง มีการสลายตัวให้รังสีแอลฟาในช่วงเวลาหนึ่ง เช่น หก วินาที เราไม่อาจบอกได้ว่านิวเคลียสตัวใดตัวหนึ่งในจำนวนมากมายมหาศาล เช่น สิบกำลัง ยี่สิบสาม ตัวจะสลายตัว และนิวเคลียสตัวที่สลายตัวไปแล้ว ก็ไม่ได้ส่งผลต่อนิวเคลียสตัวอื่นๆที่เหลือที่ยังไม่สลายตัว ลักษณะอย่างนี้เราเรียกการวัดจำนวนครั้งของการสลายตัวรังสีแอลฟาในเวลา หก วินาทีว่าเหตุการณ์ ผลลัพธ์ของเหตุการณ์คือจำนวนครั้งของการสลายตัว จะเห็นว่าเหตุการณ์ของเรามีผลลัพธ์เป็นอิสระจากกัน และผลลัพธ์ไม่ส่งผลกระทบแก่กันและกันเลย ในตัวอย่างของเรา ถ้าเราวัดจำนวนครั้งของการสลายตัวรังสีแอลฟาในเวลา หก วินาที ถ้าเราวัด สาม ครั้ง เรียกว่ามี สาม เหตุการณ์ ผลลัพธ์ของการวัดครั้งที่หนึ่ง ไม่ได้ส่งผลต่อผลลัพธ์ของการวัดครั้งที่สอง ผลลัพธ์ของการวัดครั้งที่สอง ไม่ได้ส่งผลต่อผลลัพธ์ของการวัดครั้งที่สาม อย่างนี้พิจารณาได้ว่าเป็นเหตุการณ์แบบสุ่มที่แท้จริง ทฤษฎีทางสถิติกล่าวว่าเหตุการณ์แบบสุ่มที่แท้จริง ทั้งหมดที่เกิดขึ้นอย่างช้าๆ จะอธิบายได้ด้วยการแจกแจงแบบปัวซง P ของ n เท่ากับ e ยกกำลังวงเล็บเปิดลบ n bar วงเล็บปิด คูณด้วย n bar ยกกำลัง n หารด้วย n factorial เมื่อ p ของ n เป็นความน่าจะเป็นของจำนวน n ที่จะเกิดขึ้น และ n bar เป็นจำนวนเฉลี่ยของทั้งหมด e เป็นฐานของลอการิทึมธรรมชาติของเนเปีย มีค่าเท่ากับ สองจุดเจ็ดหนึ่งแปดสองแปด โดยประมาณ และ n ตามด้วยเครื่องหมายตกใจเป็น n factorial ทางด้านนิวเคลียร์ฟิสิกส์ เรามีธาตุกัมมันตรังสีที่มีการสลายตัวอย่างช้าๆ เป็นจำนวนมาก เราอาจใช้หัววัดรังสี วัดการสลายตัวแอลฟาหรือบีตาได้เป็นช่วงๆ ช่วงละ หก วินาที ในแง่นี้จำนวน n ที่จะเกิดขึ้นก็คือจำนวนครั้งของการสลายตัวในช่วง หก วินาที หนึ่ง หนึ่ง หรือก็คือผลลัพธ์ของเหตุการณ์ หนึ่ง หนึ่ง ถ้าเราวัด หนึ่งร้อย ครั้ง เรามี หนึ่งร้อย เหตุการณ์ จะได้ n bar เป็นจำนวน n เฉลี่ยของผลลัพธ์ทั้งหมดของการวัด หนึ่งร้อย ครั้ง หรือของ หนึ่งร้อย เหตุการณ์ และ p ของ n จะเป็นความน่าจะเป็นที่จะวัดได้โดยมีผลลัพธ์เป็น n หรือก็คือจำนวนเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นที่มีผลลัพธ์เป็น n จาก หนึ่งร้อย เหตุการณ์
เข้าใจแล้วครับ แล้วหัววัดรังสีและแหล่งกำเนิดรังสีเราจะหาได้จากที่ไหนล่ะครับ
หัววัดรังสีและแหล่งกำเนิดรังสีอาจหาไม่ได้ง่ายๆครับ แต่ถึงอย่างนั้นเราก็ยังสามารถจำลองการวัดการแผ่รังสีของสารกัมมันตรังสีในเวลา หก วินาทีได้อยู่ครับ เราจะใช้เครื่องคิดเลขครับ ในเครื่องคิดเลขบางอย่างจะมีตัวก่อกำเนิดตัวเลขแบบสุ่ม Random Number Generator ตัวก่อกำเนิดตัวเลขแบบสุ่มเองก็จะแบ่งเป็นการแจกแจงแบบสม่ำเสมอ Uniform Distribution การแจกแจงแบบปกติ Normal Distribution และการแจกแจงแบบปัวซง ในที่นี้เราจะสนใจตัวก่อกำเนิดตัวเลขแบบสุ่มที่มีการแจกแจงแบบปัวซง ที่จะให้ผลลัพธ์เป็นเลขจำนวนเต็ม เพื่อเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องนี้ พิจารณาการวัดการสลายตัวอนุภาค เช่น แอลฟาหรือบีตา จากสารกัมมันตรังสีชนิดหนึ่ง เมื่อทำการวัดหลายๆครั้ง ครั้งละ หก วินาที สมมุติว่าเราวัด หนึ่งร้อย ครั้ง ครั้งละ หก วินาที แต่ละช่วงเวลา หก วินาทีที่ทำการวัด เรียกว่าเป็นเหตุการณ์หนึ่ง ผลลัพธ์ของการวัดครั้งหนึ่ง เรียกว่าเป็นผลลัพธ์ของเหตุการณ์หนึ่ง เพื่อทำให้เรื่องชัดเจนและง่ายเข้า จะกำหนดให้ ค่าเฉลี่ยของเหตุการณ์ของการสลายตัว หนึ่งร้อย เหตุการณ์ เป็นประมาณ สี่ การสลายตัว หมายถึงเฉลี่ยแล้วการวัดครั้งละ หก วินาที หนึ่งร้อย ครั้งให้ค่าเฉลี่ยเป็นการสลายตัว สี่ ครั้งโดยประมาณ ต่อไปเป็นตัวอย่างชุดหนึ่งของตัวเลข หนึ่งร้อย ตัวที่ได้จากตัวก่อกำเนิดตัวเลขแบบสุ่ม ที่มีการแจกแจงแบบปัวซง ชุดอื่นอาจมีการปรากฏของตัวเลขที่ต่างกันออกไป ในที่นี้ลำดับหมายถึงการเรียงลำดับของเหตุการณ์ ผลลัพธ์หมายถึงจำนวนครั้งของการสลายตัวใน หก วินาทีในเหตุการณ์นั้นๆ นักเรียนค่อยๆสังเกตดูตัวเลขนะครับ เมื่อเราได้ตัวเลขผลลัพธ์ครบ หนึ่งร้อย ตัวแล้ว เราก็นำมาทำตารางความถี่ของจำนวน ศูนย์ถึงเก้า ให้ครบถ้วน จะได้ผลดังตารางข้างล่างนี้ จากตารางดังกล่าว เราจะได้ผลรวมของความถี่ของเหตุการณ์ทั้งหมดเท่ากับ หนึ่งร้อย และผลรวมของผลคูณระหว่างความถี่กับผลลัพธ์ที่สมนัยกันเป็น สี่ร้อยสิบเก้า วิเคราะห์ผลหา sum fi i เท่ากับ ศูนย์ถึงเก้า sum fi ni i เท่ากับ ศูนย์ถึงเก้า และ n bar เท่ากับ sum fi ni i เท่ากับ ศูนย์ถึงเก้า หารด้วย sum fi i เท่ากับ ศูนย์ถึงเก้า sum fi i เท่ากับ ศูนย์ถึงเก้า เท่ากับ หนึ่งร้อย และ sum fi ni i เท่ากับ ศูนย์ถึงเก้า เท่ากับ สี่ร้อยสิบเก้า n bar เท่ากับ sum fi ni i เท่ากับ ศูนย์ถึงเก้า หารด้วย sum fi i เท่ากับ ศูนย์ถึงเก้า เท่ากับ สี่ร้อยสิบเก้า หารด้วย หนึ่งร้อย เท่ากับ สี่จุดหนึ่งเก้า เท่ากับ สี่ ครั้งของการสลายตัวใน หก วินาที เมื่อเขียนฮิสโตแกรมของความถี่ของจำนวน โดยให้ความถี่ของจำนวนอยู่ในแกนตั้ง และจำนวนอยู่ในแกนนอน แล้วหาเส้นโค้งเรียบที่อธิบายฮิสโตแกรมนี้ สรุปว่าเส้นโค้งเรียบที่อธิบายฮิสโตแกรมของความถี่ของจำนวนต่อจำนวนที่ได้เป็นเส้นโค้งคล้ายเส้นโค้งปกติแต่โย้ไปทางซ้าย คือค่าเฉลี่ยน้อยกว่า สี่จุดห้า แสดงถึงลักษณะของการแจกแจงแบบปัวซงที่อธิบายถึงความน่าจะเป็นของจำนวนครั้งของการสลายตัวของนิวเคลียสกัมมันตรังสีในช่วงเวลา หก วินาที
เข้าใจแล้วครับ เส้นโค้งเรียบโย้ไปทางซ้าย เพราะค่าเฉลี่ยเป็นแค่สี่เอง ไม่ใช่เส้นโค้งปกติ รูประฆังคว่ำสมมาตรซ้ายขวา แบบนี้นี่เองที่เขาเรียกกันว่า การแจกแจงแบบปัวซงครับ
ใช่แล้วครับ ตัวเลขจาก ศูนย์ถึงเก้า ถ้าการแจกแจงความถี่สมมาตรกัน จะได้ค่าเฉลี่ยที่ สี่จุดห้า และได้เส้นโค้งเรียบรูประฆังคว่ำสมมาตรซ้ายขวากันนะครับ
โอ้โห เยี่ยมเลยครับ การสลายตัวของรังสีที่เกิดอย่างช้าๆ มีการแจกแจงแบบปัวซงอย่างนี้นี่เอง
ใช่แล้วล่ะครับนักเรียน เอาละครูก็หวังว่านักเรียนจะทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้กันได้ไม่ยากนะครับ พยายามหมั่นเรียนรู้ไว้มากๆ เดี๋ยวนักเรียนก็จะเก่งขึ้นเอง แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ